สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับตาลนะคะ ตาลก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ หมู่บ้านพฤกษาวิว ห้าสิบห้าทับสอง นั่นเองนะคะ ที่ตั้งที่นี่นะคะจะอยู่ที่สุเหร่าคลองสิบสามค่ะ เนื้อที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวา สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังนี้อยู่ใกล้กับห้างแฟชั่นด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมด้านในกันเลยค่ะ มากันเลย พอมาถึงด้านในนะคะ ในตัวบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันและหน้าบ้านได้อีกหนึ่งคันนะคะ แถมหน้าบ้านหลังนี้จะอยู่ติดกับนี่เลยค่ะสวนสาธารณะนะคะ ตอนเย็นเราสามารถออกมาเดินเล่นได้เลย แล้วก็จะมีพื้นที่หน้าบ้านด้วยนะคะ มาเลยค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ เราก็จะเป็นประตูเลื่อนให้สวยงามมากๆเลย หลังนี้เราจะแต่งเป็นโทนน่ารักน่ารักเป็นไงคะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะหน้าโซฟา หรือโต๊ะชั้นวางนะคะ เราก็แถมฟรีให้ด้วยค่ะ มากันเลย เดี๋ยวจะพามาทัวร์ด้านในกันต่อว่าหลังนี้มีอะไรบ้างนะคะ พอเข้ามาในด้านในนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่ง อันนี้เราก็แถมฟรีให้นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์น่ารักน่ารักนะคะ สามารถนั่งจิบเครื่องดื่มได้เลย มาในครัวกันเลยค่ะ นี่จะเป็นในส่วนของตัวครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์นะคะ ซิงค์ล้างจาน เคาน์เตอร์ครัวหรืออะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องครัวนะคะ เราก็เปลี่ยนให้หมดเลย ด้านล่างแถมยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ มาเลยค่ะ ตกแต่งสวยงามน่ารักมาก พวกสุขภัณฑ์นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลย อยากจะบอกว่าหลังนี้น่ารักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่ง เดี๋ยวเราพาไปดูด้านบนกันค่ะ ค่ะในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอน เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันเลย นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวหลังบ้านนะคะ หน้าต่างเราสามารถเปิดรับลมได้ เดี๋ยวพาไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ นี่ห้องนี้นะคะ ก็กว้างเหมือนกัน ไม่ว่าจะทำเป็นห้องแต่งตัวหรือเป็นห้องสำหรับลูกน้อยก็ทำได้เหมือนกันนะคะ และในส่วนของด้านบนนะคะ เราก็ยังจะมีเป็นห้องน้ำหนึ่งห้อง เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยค่ะ นี่เราก็เปลี่ยนใหม่ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทางชั้นบนและชั้นล่าง มาเลยค่ะ อยากจะบอกว่าห้องนี้ก็คือว่าวิวดีมากนะคะ ทุกคนก็คือห้องใหญ่ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันเลย นี่สามารถเปิดหน้าต่างบานใหญ่ได้เลย เป็นไงคะ เปิดรับแสงแดดรับลม ชมวิวบรรยากาศสวนสาธารณะหน้าบ้าน อยากจะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่วิวดีมากๆ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านมือสองพร้อมอยู่แบบนี้นะคะ ทักหาเราได้ที่เพจเลยค่ะ